สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันวันนี้ในเรื่องของสุขภาพนะฮะคลิปของเราที่ทำเนี่ยเรามีอยู่2ความหมายด้วยกันก็คือเรื่องของสุขภาพกายกับสุขภาพใจพูดสลับไปสลับมานะครับให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันไปหลายท่านติดตามชมคลิปของเราแล้วก็ชอบใจเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเรื่องของ metaphysics นะครับเรื่องของควอนตัมต่างๆก็สามารถชมย้อนหลังได้ก็เป็นสิ่งที่เรามีไว้ให้วันนี้ผมนำเอาเรื่องของสุขภาพกายมาคุยให้ฟังนะนั่นคือเรื่องของโรคหนังแข็ง หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนโรคหนังแข็งหนังเนี่ยครับหนังเนี่ยมันมีสภาพความเป็นสภาพแข็งๆบางคนเป็นหนังแข็งจนนิ้วนี่งอนิ้วหงิกต่างๆกางนิ้วไม่ได้ก็มีหลายท่านผมทราบเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาจากคลิปจากต่างประเทศที่เขาส่งข้อมูลมาให้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่เป็นพวกเกลือแร่กับวิตามิน ก็ได้ความรู้ดีนะก็เลยศึกษามาตลอดเผอิญก็จะมี ท่านผู้ชมท่านหนึ่งที่เป็นแฟน ศูนย์ซีเกรนเนี่ยนะครับก็เป็นโรคหนังแข็งเช่นเดียวกันแล้วก็ได้เอา ผลิตภัณฑ์อาหารทดแทนของเราไปทาน ร่วมกันกับตัวกรดอะมิโนก็ปรากฏว่าตอนนี้อาการหนังแข็งดีขึ้นเยอะเลยนะครับดีขึ้นเยอะเลยหนังดูนิ่มขึ้นอะไรขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าสบายเนื้อสบายตัวมากขึ้น อันนี้ก็เป็นความสำเร็จของเราอีกแง่มุมหนึ่งของการใช้โภชนาการเข้าไปจัดการเรื่องของหนังแข็งจริงๆปัญหาของหนังแข็งหรือต้นเหตุของสาเหตุของหนังแข็งเนี่ยมันไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ ส่วนมากเป็นคนที่ขาดวิตามินขาดวิตามินจำเป็นเกลือแร่จำเป็นขาดโปรตีนจำเป็น เราเพียงแต่ปรับโภชนาการให้เขามีความให้เขาได้รับสารอาหารครบถ้วนนะฮะเพราะว่าหลายคนที่เป็นโรคหนังแข็งเนี่ยพอค้นประวัติซักประวัติไปแล้วก็ปรากฏว่าเขากินแต่ผักกินแต่ข้าวกินแต่อาหารชาวบ้านที่อาจจะมีสารอาหารบางส่วนบางตัวอยู่เยอะแต่ก็ขาดสารอาหารอีกหลายตัวมันจึงเป็นหลักการทางโภชนาการที่ขาดความสมดุล อาจจะพูดได้ว่าโรคหนังแข็งนี่เกิดจากการที่ร่างกายขาดสภาวะสมดุลทางโภชนาการ ก็เลยเกิดเป็นโรคนี้ขึ้นมาในต่างประเทศเคยได้ยินว่ามีผู้หญิงสูงอายุท่านหนึ่งนะครับเป็นโรคหนังแข็งจนกระทั่งเดินไม่ได้เป็นทั้งตัวเลยรู้สึกอยู่ในอเมริกานะครับผมเคยได้ยินเรื่องนี้มาครั้งหนึ่งได้ฟังก็ปรากฏว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามก็เห็นเข้าก็รู้สึกทุกขเวทนาแทนด้วยนะก็เลยถือเอาถาดวิตามินเกลือแร่ต่างๆหลายหลายขวดมาให้หญิงแก่ท่านนี้ต้องทานดูบอกว่าอาจจะช่วยได้เยอะแต่แรกๆหญิงแก่ท่านนี้ไม่ยอมทาน เพราะไม่เชื่อนะครับเพราะไม่เชื่อไปหาหมอกันแล้วไปรักษาอะไรกันต่างๆกันแล้วไม่หายการเดินเหินการเคลื่อนไหวตัวก็ค่อนข้างลำบากมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งก็เหลือบไปเห็นขวดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เพื่อนบ้านได้ฝากเอาไว้ให้อยู่ที่โต๊ะแล้วก็นั่งมองมันอยู่ นั่งมองมันอยู่ว่าจะกินดีไม่กินดีนั่นนะลองดูเพราะว่ามัน รักษามาหลายวิธีหลายการแล้วก็ยังไม่ได้ผลดีนะ ก็เลยเอาหยิบมากินดูกินไปได้สัก7วันปรากฏว่าเขาเริ่มมีอาการเคลื่อนไหวตัวได้ดีขึ้นนะครับเคลื่อนไหวตัวได้ดีขึ้นคล่องตัวขึ้นลุกออกจากเตียงลุกขึ้นยืนลุกขึ้นเดินต่างๆคล่องตัวขึ้นแล้วก็ทานต่อไปต่อไปต่อไปจนกระทั่งไอ้ผิวหนังที่มันแข็งๆเนี่ยมันเริ่มนิ่มขึ้นก็เลยไปขอบคุณบ้านตรงกันข้ามเราก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้โรคนี้มันเป็นโรคที่ขาดสารอาหารสำคัญบางตัวที่จริงๆร่างกายไม่ต้องการเยอะครับไม่ต้องการเยอะแต่ร่างกายขาดไม่ได้แต่เขาก็ขาดก็เลยกลายเป็นโรคนี้ขึ้นมา แฟนซีเกรนท่านนี้ก็เช่นเดียวกันนะทานอาหารในพื้นบ้านทานข้าวทานผักข้าวก็ทานน้อยนะครับทานผักทานน้ำพริกทานอะไรต่างๆพวกนี้ ดูโภชนาการของเธอแล้วรู้สึกว่ามันขาดสารอาหารบางตัวทั้งๆที่ลูกก็ซื้อขนมซื้อขนมเค้กมาซื้ออะไรมาก็ไม่กล้าทานไม่ทราบกลัวอะไรอยู่อาจจะโดนสะกดจิตมาจากข้อมูลจากมือถือมากเกินไปค้นข้อมูลจากในมือถือใน YouTube ใน Facebook ว่าสุขภาพเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นก็เลยกลัวไปหมดเลยก็เลยกลายเป็น ถูกสะกดจิตไปกลายเป็นไม่กล้าทานนู่นทานนี่ทานนั่นไปร่างกายก็เลยขาดสารอาหารไป นะครับก็เลยเป็นโรคหนังแข็งแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ของซีเกรนไปทาน ทั้งตัวอาหารทดแทนที่เป็นธัญพืชนะครับแล้วก็ตัวกรดอะมิโนด้วยก็ปรากฏว่าทานไปสักระยะหนึ่งอาการดีขึ้นดังเริ่มนิ่มขึ้นอะไรขึ้นต่างๆก็พอใจแต่เธอก็ยังเป็นคนสติ๊กเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารอยู่ไม่กล้าทานข้าวเยอะไม่กล้าทานนู่นเยอะไม่กล้าทานนี่เยอะกลัวไปหมดเลยต่างๆก็เลยคุยกันทางโทรศัพท์อยู่พักหนึ่งบอกว่าให้ทานเถอะให้ทานให้อร่อยให้ทานอาหารให้มีความสุขเบาหวานก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้เป็นนะครับก็บอกว่าทานไปเลยข้าวทานเพิ่มขึ้นทานเนื้อสัตว์ทานปลาทานเต้าหู้ทานผักทานเห็ดทาน น้ำพริกทานต่างๆทานให้มากๆเยอะขึ้นเพิ่มอาหารให้มีปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับ รวมทั้งถ้าลูกๆเขาซื้อขนมเค้กมาฝากต่างๆก็ทานเลยไม่ต้องทานคำเดียวนะฮะไม่ต้องกลัวที่แรกกลัวเกรงใจลูกก็ทานไปสักคำหนึ่งแล้วก็หยุดบอกไม่ต้องทานคำหนึ่งทานมันทั้งชิ้นนั่นแหละลูกซื้อมาให้กี่ชิ้นก็ทานให้หมดเลยทานให้อร่อยใช้ชีวิตให้มีความสุขก็บอกไปแบบนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้ดีขนาดไหน <laughs> ก็เอาใจช่วยนะครับงั้นเรื่องของโรคหนังแข็งเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรมากมายเพียงแต่ร่างกายขาดภาวะสมดุลทางโภชนาการทานอาหารให้ครบถ้วนแต่ก็ครบถ้วนก็จริงอยู่แต่อย่าทานอะไร บางส่วนมากเกินไปนะ พยายามทานอาหารต่างๆให้ครบถ้วนครบ5หมู่ แล้วก็เสริมเกลือแร่เสริมวิตามินโดยเฉพาะยิ่งตัวกรดอะมิโนจำเป็นอันนี้จำเป็นต้องทานนะครับเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่จะเข้าไปช่วยเรื่องของคลี่คลายปัญหาโรคหนังแข็งโดยตรง นะครับเพราะว่ามันจะไปสร้าง เป็นโปรตีนสมบูรณ์ขึ้นมาในร่างกาย แล้วร่างกายก็จะได้รับสารอาหารต่างๆเหล่านี้ไปช่วย ทำให้เซลล์ต่างๆที่อยู่ในบริเวณผิวหนัง มีความ เป็นปกติมากขึ้น นะครับมีความเป็นปกติมากขึ้น มีคอลลาเจนเพิ่มขึ้นมีเอลาสตินเพิ่มขึ้นก็จะดูนิ่มนวลขึ้นแล้วก็ผ่องใสขึ้นนี่เองจึงเป็นสาเหตุของการแก้ปัญหานะครับนี่คือการแก้ปัญหาของโรคหนังแข็งไม่ต้องไปทำอะไรมากไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยเพียงแต่ ใช้วิธีการตรงนี้แหละครับก็สามารถที่จะช่วยได้วันนี้ก็มีคลิปพูดถึงเรื่องหนังแข็งอันนี้สั้นๆไม่ยาวนะครับไม่ยาว ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ รับชมรับฟังนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ